เริ่มครึ่งเวลา
ครับก็กลับมาดูเกมในครึ่งเวลาหลังครับ วัดสำโรง
สนามหนึ่งดูที่ว่าวัดสำโรงจะตีตื้อได้ไหม
กับวัดลุ่มฮะ ในชุดสีม่วงทั้งคู่ครับวัดลุ่มสีม่วงเข้มฮะ
สนามสองวัดจันทร์จะได้คืนไหม
วัดสำโรงม่วงขาว แล้วก็ยังเล่น ระวังกันอยู่ฮะเล่นง่ายๆครับ ดักได้โดยวัดสำโรงฮะกระชากไปนะครับ แม่เจ้าฟีโน่ครับยังดันบอลได้ดีครับ ดักบอลได้ดีอยู่ฮะ
กันครับ
ยกบอลยาวมา
ใช้มือนะเนี่ย
โยนบอลยาวๆมาฮะเจ้าที นี่ฮะแสงต้องปรับตลอดครับถ้ามาฝั่งนี้ครับเหมือนกับย้อนแสงฮะ ยกบอลยาวมาฟีโน่ดักบอลได้ป้ายไปทางขวาหาเจ้า เบสนะฮะแม่นี่เบอร์6ครับเข้ามาดักได้เจ้าเบสเข้าไปดักอีกทีหนึ่ง เจ้าพอดครับตั้งเกมใหม่ฮะไปหาฟีโน่ โยนบอลยาวๆมาหาเบสครับเมฆบองมีเพื่อนด้านซ้ายตัดสินใจยิงเองครับลูกนี้แม่เสียดายครับ โอ้โหเพื่อนขึ้นไปรอแล้วฮะ โอ้โห แม่ ดูดีที่ก็นี่กระโดดทันนะครับนี่ฮะน้ำใจฮะน้องฮะนี่โค้ชสอนมาดีครับ ฟาวปุ๊บก็ขอโทษเพื่อนครับ วัดลุ่มได้ฟรีคิกฮะ ครึ่งสนามฮะโยนหาเจ้าเบส ดักขึ้นมาใหม่ครับหาฟีโน่ฟีโน่หากระตันบูครับ กระตันบูไม่ผ่านครับลูกนี้จ่ายแทงช่องไม่ผ่าน สุดเส้นฮะ แล้วก็เป็นบอลของวัดสำโรงครับ เล่นง่ายๆครับลูกนี้มาแล้วฮะเจ้าเบสหลุดเดี่ยวครับโอ้โห แม่เขาเร็วกว่าครับเบอร์6เนี่ยผ่านมาครับคืนบอลง่ายๆครับไปไม่ได้ก็คืนก่อนครับ ซ้ายไม่เปิดขวาไม่เปิดครับ
อ้าว ปรับที่บอลโอ้
แล้วก็เจ้าพอดแทงให้เบสเบสคืนโอ้ไม่คืนครับลูกนี้เบสใจเย็นครับ ก็ยังเล่นไม่ผุนผางเขายังดักบอลกันอ้าวหลุดไปแล้วครับลูกนี้ประตูโอ้โห
การจบ
แม่ ประตูออกมาปิดเสาแรกดีครับ
สูสีครับ ได้จบสกอร์ได้ดีเหมือนกันนะ
เกือบไปแล้วครับวัดลุ่มแทงบอลมาให้โอ้โหเจ้าเบสครับยาวไปครับ
โอ้โหได้ไหม
มาแล้วครับนี่เจ้านัทครับมีอาการเจ็บอยู่ครับ
โนจะได้คืนหรือเปล่าครับ วัดลุ่มวิ่ง
โอ้โหมาแล้วครับโอ้โหลูกนี้กระแทกกระชากลากไปฮะ แต่ยังมีอาการเจ็บอยู่ฮะเจ้า นัทครับ
จบสกอร์นะครับไม่สำรองจะได้คืนไหม
แล้วก็ตัดสินใจยิงเฮ้ยโอ้ติดปลายนิ้วครับลูกนี้ แม่เกือบเป็นประตูฮะ
บอลไกลด้วย
โน่ดักได้
เอาได้ไหม
โน่ โน่แล้วก็ตัวสุดท้ายครับแล้วก็ตัดสินใจครับ
ไม่ได้ครับโนยังไม่ได้คืนนะครับ
เป็นลูก kick corner ฮะ ยกบอลยาวมาประตูรับออกมาได้ครับ
สำหรับคู่ต่อไปนะครับ สนามหนึ่งนะครับ
โอ้โหโดนโอ้โหแม่
เรา
เต็มมือไปไม่ได้ครับลูกนี้
อาจจะให้วัดเรียนพักสัก 5 นาทีนะครับ
โดนเพื่อนลังไว้ครับแล้วก็
แล้วก็มาพบกับวัดเชอร์นะครับส่วนสนามสองครับให้วัดจันทร์พัก5 นาทีเหมือนกันนะครับ
ดันบอลให้กับตันบูครับแล้วบู แม่ยังได้ลูก kick corner ฮะได้ลูกเตะมุมครับ
เจอกับวัด
ยกบอลย้อนกลับไปหาฟีโน่ครับฟีโน่ ดึงบอลมาทีฮะแล้วก็ปาดไปเสาแรกโอ้โหไม่เข้าครับลูกนี้แม่ ปาดสวยครับไปด้าประตูครับไม่ได้ครับ เป็นโอกาสของสำโรงโต้บ้างกลับมาครับเป็นของ แล้วก็นี่ครับผู้รักษาประตูเราฮะเจ้าทีครับโอ้โห วันนี้แกนี่เต็ม10ได้11ครับ เซฟเหลือเกินฮะ แทงบอลไปโอ้โห ไม่เป็นไรเอาใหม่ฮะไม่ได้ก็ไม่เสียครับ ดักบอลได้ครับ กัปตันบูให้นัดตัดสินใจแทงฮะ เขี่ยทิ้งไปก่อนครับ แล้วก็มาเป็นบอลของเจ้าพอดครับ
โอ้โห
ตัดสินใจยิงครับลูกนี้โอ้โหเพื่อนเซฟเจ้านัดแม่
ที่โรงเรียนเป็นสนามปูนนะครับ
พอดได้บอลอีกครั้ง
ที่โรงเรียนเป็นสนามปูนนะครับ
ฟาวครับลูกนี้
แต่รีบทำนะอันนี้หนามหญ้าเทียมครับบอลตกอาจจะ
โดนบอลดักออกมาได้ครับแล้วก็เจ้าพอดดักได้นะ เป็นบอลของวัดลุ่มครับแม่เล่นหน้าประตูครับแม่เสียวแล้วบอลลั่นด้วยครับลูกนี้ บอลวัดปาดมาโอ้โหเกือบสกัดเข้าประตูตัวเองฮะเจ้านัทมา
นี่นะครับเพราะว่าดำเลยครับเฮ้ยโอ้โหลูกนี้
แล้วก็เป็นลูก kick corner ฮะตอนนี้ผู้ชมครับยกบอลยาวมาผู้รักษาประตูโยนมาให้เจ้าพอดครับเจ้าพอดหลุดแล้วฮะเจ้าพอดหลุดแล้วครับเจ้าพอดหลุดแล้วฮะ
วัดลูกเข้ามาแล้ว
อ้าวโห
ได้ครับ
แล้วก็แม่ลูกนี้ เสียดายครับ
มาส่งชุดหญิงลงมาแล้วผู้หญิง โอ้รองเท้าสวยซะด้วย
ไปฮะจ่าเจ้าบูครับ แม่วันนี้นัดออกมาขยันจริงๆฮะเข้าทุกลูกเลยครับ อ้าวหลุดครับผม แล้วก็โอ้เซฟได้ครับแม่
โอ้ย
ต้องขอโทษเพื่อนเลยครับลูกนี้เจ้าฟีโน่รู้เลยครับสกัดลูกนี้ สกัดพลาดครับ ต้องขอโทษเพื่อนเลยฮะ
บางครั้งวิ่งเร็วเกินไปต้อง
แล้วก็ได้เหลืองครับมา ครับฟาวล์ครั้งแรกครับของวัดลุ่มครับ มาดูกันต่อครับในเกมนี้ฮะ
ลูกนี้ เขาใจอะบอลมันใจไปแล้วเอาแล้ว
ก็ขึ้นหลังยังไม่มีสกอร์เกิดขึ้นนะครับ
รอมานานครับกลับ
ก็ต่างฝ่ายต่างก็
เอาแล้วนี่บอลหญิงหรือบอลชาย
ยังเล่นระวังกันอยู่ฮะ ไปไม่ได้คืนให้ฟีโน่ครับ ฟีโน่ให้ มานี่ฮะเจ้าเพชร
แล้ว
เบสหลุดแล้วก็ลูกนี้ประตูลูกนี้เบสแม่
โอ้ประตูครับ
โอ้โห
มาไม่ได้ลงไป
นี่อะกล้องต้องปรับอยู่เรื่อยๆครับมือตลอดอ้าวหลุดเดียวไปแล้วครับลูกนี้ แล้วก็เซฟได้ครับลูกนี้โอ้โหตัวต่อตัวครับ
ดูการจับบอลดูการจับบอลเบียดกับผู้ชาย ไม่ยอม ออก
มาฮะเป็นของฟีโน่ใหม่ครับเป็นของฟีโน่ใหม่แล้วก็โดนจิ้มออกครับลูกนี้ วัดลุกได้ เช็คอินออกมาจากเส้นข้างครับ แล้วก็เป็ดโอ้โหลูกนี้มา ได้ โยนบอลยาวๆมาครับ
เบียดแล้วลืมตัว
เจ้าเพชรดักได้ฟีโน่กระชาก
ลูกนี้ต้องรับในเขตแฮนด์บอลนะครับ
แล้วก็ปั๊มลูกนี้มา
เรามีการเปลี่ยนตัวลงไปนะครับ ฟังผู้ตัดสินก่อนนะครับ5 เมตรกำแพง5 เมตรเราสัญญาณนกหวีดนะครับ
ไปแล้วครับเจ้าเบสเต็มข้อไหมเต็มข้อไหมแม่เซฟได้ครับผู้รักษาประตู
ลงไว้อีกแล้ว
โยนบอลให้เพื่อนด้านข้างง่ายๆครับ ยกบอลยาวมาไม่ผ่านฟีโน่ครับ ฟีโน่ ไม่เป็นไรไม่เป็นไรครับลูกนี้เอาใหม่ครับเอาใหม่
โอ้ย
แม่เสียดายครับ
เปลี่ยนตัวหรือวิ่งชนกันลูก
ก็
เอาได้ไหม
มาดูเกมกันใหม่ครับ
โอเค
โอ้โห
โอ้ผู้รักษาประตูเลยครับลูกเหนียวจริงๆผู้ยังไกลมา
แม่ เจ้าเบสมาอีกแล้วครับ
ลงยังได้
เจ้าเบสตอนนี้ก็เล่นสกัดกันไปสกัดกันมาแล้วครับครึ่งหลังแล้วครับ
ล็อกโอ้ย ไม่ให้ผู้หญิงดังเลย โอ้โหดูผู้หญิงเนี่ยเล่น โอ้ยใจเชียร์ไง
ปล่อยตัวจี๊ดลงไปแล้วฮะนี่โกเทนนะเบอร์2ครับ ยกบอลยาวมาให้โกเทนครับเข้ากลางเข้าแม่
โอกาสช่วงนี้โรงเรียนวัดลุ่มกำลังขนกองเชียร์มา
เจ้าเพชรไม่รู้กันครับลูกนี้ ไม่ขยับหาช่องครับ
อย่าให้ศึกษาสงเคราะห์ขนมาบ้างนะ
โกเทนแทงช่องไปแล้วฮะ
ผมไม่มีรถไม่มีรถ
มาอีกแล้วครับยังอยู่ครับแล้วก็ท้ายเวลาของครึ่งเวลาหลังครับ
หมดเวลาการแข่งขัน ในครึ่งเวลาหลังนะครับ เข้าแถวครับ
เจ้าก้าวมาแล้วครับเบอร์8ครับโอ้โหเราส่งชุดเล็กลงมาครับ ช่วงท้ายเกมนี้ก็ส่งชุดเล็กลงมาป่วนครับนี่ฮะนี่ฮะโอ้โหเกือบทำลายเกมเขาได้แล้วเจ้าก้าวครับแล้วก็เคลียร์ไม่ขาดเคลียร์อีกที แม่
พักสัก5 นาทีนะครับเอามองกล้องลูกมองกล้อง
แล้วก็ยังดันอยู่ครับ
โอเคสัมผัสมือ
โอ้โหต้องขอขอบคุณอาจารย์นะทั้งสองท่านครับ
สนามหนึ่งก็จบเช่นเดียวกันนะครับพัก 5 นาทีผลเป็นไงครับกี่ศูนย์ครับ
ก็จบเกมไปแล้วฮะวัด
2-0 นะครับโอเคครับ
สำโรงนะฮะ ก็พ่ายให้วัดลุ่มไปด้วยสกอร์
2-0 นะครับ วัดลุ่มชนะวัดสำโรงไป2-0 นะครับ
โฆษกสนามฮะประกาศแทนแล้วฮะ นี่ครับน้องๆนะครับวัดสำโรงครับ แล้วก็ นี่ฮะ
ตอนนี้นะ พัก5 นาทีนะครับ
นี่น้องๆวัดสำโรงตัวดีเลยฮะเนี่ยคู่แฝดครับ
หนึ่งโรงเรียนวัดเชิงเจอกับวัดสำโรงนะครับสนามสองเป็นโรงเรียนวัดสักคู่สุดท้ายครับ
นี่ก็มาเจอท่านผอ. แล้วครับ ท่านผอ.เราก็
เจอกับวัดจันทร์นะครับ
นะครับมาเชียร์ขอบสนามครับทุกแมตช์ครับ
วัดสักครับกับวัดจันทร์นะครับ
ครับ
โอเคนั่งเลยลูก
นี่ฮะท่านผอ.ก็ให้กำลังใจเด็กๆวัดสำโรงครับ
ตอนนี้นะครับสรุปกันก่อนนะครับก่อนที่จะ
โอ้โหต้องขอบคุณท่านผอ.
วันสุดท้ายของวันนี้นะครับชลบุรียังได้อีก 2คู่นะครับ
ฮะนี่ นะฮะโค้ชเราครับผู้ปกครอง
ตอนนี้วัดเชิงกับ
อันนี้ครูออมฮะ
มี3 คะแนน วัดลุ่มมี6 คะแนน
นะครูออมยิ้มกล้องหน่อย
วัดฉลอมยังไม่มีคะแนน
นี่ก็น้องๆนะครับตอนนี้กำลังแห่นางแมวครับ
3 คะแนน
น้องๆของโรงเรียนวัดสำโรงนะฮะมาเชียร์วันนี้นะครับ
ยังไม่มีคะแนน
ต้องขอขอบคุณด้วยนะครับ
เฉลิมมี6 คะแนนวัด
เดี๋ยวเจอกันใหม่พรุ่งนี้สวัสดีครับ
วัดจันทร์ยัง